สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป EP ที่ 30 ประเด็นสาระที่เราจะนำเสนอเป็นสาระความรู้ความเข้าใจก็คงเป็นประเด็นที่พี่น้องเกษตรกรได้สอบถามมาทางเพจของFacebook ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรี นั่นก็คือเรื่องของอาการฝ่อแห้งของดอกทุเรียน อันนี้เป็นประเด็นคำถามที่ 1 ส่วนในประเด็นคำถามที่ 2 ก็คือเกิดจากสภาวะอาการดอกร่วงของทุเรียนในระยะ แรก พี่น้องเกษตรกรครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ประเด็นคำตอบว่าทำไมดอกทุเรียนถึงฝ่อแห้ง หรือทำไมดอกทุเรียนเขาถึงมีอาการร่วง เราต้องกลับไปดูประเด็นสาระสำคัญ นั่นก็คือความรู้ความเข้าใจในส่วนของ ดอกที่จะเกิดขึ้น ในสภาพต้น ปริมาณดอกความสมบูรณ์ของดอกส่วนใหญ่ เราจะเห็นว่าต้องมาจากรากฐานสำคัญก็คือคุณภาพของใบ อย่างในกรณีของในภาพก็ขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยนะครับ เรานำมาเสนอเพื่อเป็นสาระความรู้ พี่น้องเกษตรกรจะเห็นนะครับว่าในภาพนั้นทุเรียนใบสมบูรณ์ ปริมาณใบหนาแน่น ใบลักษณะเขียวด้าน แล้วก็ ลักษณะของมีอาการตั้งชัน เราจะเห็นปริมาณดอกที่ออกมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปลายกิ่งลงมาถึงโคนกิ่ง นี่คือการออกดอกอย่างสมบูรณ์ ในบางกรณีเราอาจจะพบคุณภาพของใบ ซึ่ง อาจจะมีใบที่มีความสมบูรณ์น้อยลงมา แต่นั่นก็ยังเห็นลักษณะของการออกดอกส่วนหนึ่งจะอยู่บริเวณปลายกิ่ง นี่คือประเด็นที่เราต้องเข้าใจว่าคุณภาพของดอกจะเกิดความเสียหายหรือไม่เกิดความเสียหายต้องมาจากคุณภาพของใบ ถ้าหากว่าเรามาดูในระบบ การพัฒนาใบอาจจะเป็น 1 2 3 รุ่นใบก็ตาม ส่วนใบจะเป็นผู้ผลิตพลังงาน และก็จะส่งสัญญาณ หรือเกิดการออกดอกด้วยคำสั่งของด้านล่างก็คือเส้นสีแดงก็คือฮอร์โมนไซโตไคนิน ในส่วนของด้านบน การออกดอกในตำแหน่งที่ 1 คือจะอยู่ลำปลายกิ่ง ดอกรุ่นที่ 2 จะลงมาอยู่กลางกิ่ง และดอกรุ่นที่ 3 หรือ 4 อาจจะอยู่ในตำแหน่งของโคนกิ่ง ทั้งนี้ก็เป็นระบบของการเจริญเติบโต ดังนั้นสิ่งที่เรากำลังอยากแสดงให้เห็นก็คือว่าคุณภาพของใบ จะเป็นหลักการสำคัญในการนำพาพลังงานไหลลงมาสู่บริเวณท้องกิ่ง ด้วยบทบาทหน้าที่ของคำสั่งฮอร์โมนในต้นก็คือฮอร์โมนไซโตไคนินฮอร์โมนความเครียดคือฮอร์โมนเอทิลีนซึ่งเป็นตัวสั่งการ ให้เกิดการขยายพันธุ์ เพราะฉะนั้นในส่วนของ การออกดอกจะเกิดจากฮอร์โมนในกลุ่มนี้แต่ปริมาณดอกจะขึ้นอยู่กับคุณภาพของใบเพราะฉะนั้น ต้นใดก็ตามที่มีคุณภาพใบดีดังที่ผมได้อธิบายมา ก็จะเห็นปริมาณดอกที่มีความสม่ำเสมอ อย่างกรณีในภาพที่เราเห็นนะครับ เราจะเห็นการพัฒนาดอก ออกมาอย่างต่อเนื่องจากลำปลายกิ่งจนถึงโคนกิ่งและเป็นดอกรุ่นเดียวกัน ในกรณีนี้เป็นการยืนยันในลักษณะของให้เห็นได้ว่าการบริหารจัดการทุกอย่างสมบูรณ์ ดังนั้น บางครั้ง เราอาจจะเห็นว่าการจัดการดีดูแลดีแต่ทำไมบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไปพบอาการดอกฝ่อ นั่นคือเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเวลานี้ส่วนที่หนึ่งและดอกร่วงก็จะเป็นเหตุการณ์ในส่วนที่สอง ดังนั้นผมจึงอยากจะสรุปให้เป็นฐานเบื้องต้นความรู้ความเข้าใจว่าคุณภาพของใบจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ดอกสมบูรณ์และก็จะไม่เกิดอาการฝ่อแห้งหรือร่วงและต่อมา สิ่งที่เราต้องเข้าใจกันต่อก็คืออาการฝ่อแห้ง บางครั้ง ด้วยปริมาณดอกที่มากเกินไป อย่างกรณีในภาพ เราจะเห็นภาพของการแข่งขันซึ่งกันและกัน ดอกรุ่นพี่ดอกรุ่นน้องอาการฝ่อแห้งจะเป็นส่วนสำคัญที่บอกให้เรารู้ว่า ถ้าในกรณีปริมาณดอกที่มาก และเป็นสองรุ่น เราจะพบเห็นรุ่นที่ ออกมาน้อยเป็นรุ่นที่ฝ่อแห้ง อย่างกรณีเหยียดตีนหนูกับ ไข่ปลาตาปู บางครั้งด้วยปริมาณดอกที่ค่อนข้างจะมากก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงคือการแข่งขันการเจริญเติบโตดอกก็มีโอกาสฝ่อแห้งได้เช่นเดียวกันซึ่งตรงนี้ถือเป็นเรื่องปกติของทุเรียนที่มีปริมาณดอกมาก ในส่วนของเหตุการณ์ต่อมาหรือปัจจัยต่อมาก็คือเรื่องของการดูแลบริหารจัดการ ในระยะแรก ตั้งแต่ระยะไข่ปลาตาปู ถ้าในกรณีที่เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ หรือเกิดการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนในต้นคือจากฮอร์โมนที่เป็นการสั่งการให้ออกดอก แล้วเกิดสภาวะเปลี่ยนแปลงเกิดฝนตกเกิดการเปลี่ยนแปลงเขาก็อาจจะเปลี่ยนแปลงคำสั่งได้ ซึ่งในการเปลี่ยนแปลงคำสั่งตรงนี้อาจจะเกิดได้2กรณี กรณีที่1คือดอกฝ่อแห้งแสดงว่าคำสั่งเหล่านั้นเปลี่ยนแปลง ไปในเรื่องของ การ มีระดับฮอร์โมนไซโตไคนิน ลดลง หรือ กรณีที่พี่น้องเกษตรกรมีการอดน้ำมาก ก็อาจจะเกิดกรณีของการ ฝ่อแห้งอันเนื่องมาจากน้ำที่จะเป็นตัวย้ายพลังงานลงมาเกิดการขาดแคลนหรือไม่สมดุล ในอีกกรณีหนึ่ง กรณีที่ผมได้นำอธิบายไว้ตั้งแต่ภาพเมื่อสักครู่ว่ากรณีนี้จะเป็นเรื่องของการแข่งขันซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะบางครั้งเราอาจจะเห็นว่าบางตำแหน่ง ดอกชะงักฝ่อแห้ง แต่ในอีกตำแหน่งข้างเคียงดอกกลับพัฒนาดี เราต้องเข้าใจว่าในระยะแรกนะครับ ในระยะแรกเนี่ยดอกเขาใช้พลังงานน้อย คำสั่งให้ออกดอกก็ออกเป็นคำสั่งมาแล้ว และก็มีปริมาณคำสั่งที่มากพอ หลังจากนั้นผ่านไปประมาณสัก1 สัปดาห์เราจะเห็นว่าเกิดการแข่งขันซึ่งกันและกัน ดังนั้นในตำแหน่งบางตำแหน่งซึ่ง การสะสมพลังงานน้อยก็จะทำให้ตำแหน่งตรงนั้นฝ่อแห้งได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจก็คือ กรณีของการย้ายพลังงานจากยอดสู่ท้องกิ่ง เป็นเรื่องที่เราจะต้องมีความเข้าใจว่าในการดึงพลังงานลงมาตรงนี้ ถ้าเกิดการแข่งขันภายใน ตำแหน่งนี้ก็จะเกิดอาการฝ่อแห้งได้ ถ้าพลังงานเหล่านี้เพียงพอ ระหว่างดอกรุ่นพี่กับดอกรุ่นน้องเขาก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ผมยกตัวอย่างในภาพ จะมีพี่กับน้องน้องอาจจะฝ่อแห้งได้ในบางตำแหน่งเพราะตำแหน่งตรงนั้น อาจจะมีการเคลื่อนย้ายของพลังงานดีไม่เพียงพอ ในกรณีของดอกที่อยู่ลำปลายกิ่ง ย่อมมีการพัฒนาได้ดีกว่าเพราะเขาอยู่ใกล้ใบหรือในตำแหน่งของโรงครัว การพัฒนาตรงนี้ จะ เจริญเติบโตได้ดี ต่างจากกรณีของดอกที่อยู่ตามบริเวณโคนกิ่งใหญ่หรือกลางกิ่งใหญ่ก็จะเป็นการพัฒนาที่ช้าออกไปอันนี้เป็นเรื่องของพฤติกรรมภายในของในส่วนของต้น สิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจในประเด็นตรงนี้ จะเป็นสาระสำคัญนะครับที่ จะทำให้เรานั้นสามารถที่จะวินิจฉัย และดูความเปลี่ยนแปลงได้ ในส่วนของสิ่งที่ผมกำลังอธิบายบางครั้งเราอาจจะเริ่มพบเห็นการเปลี่ยนแปลง ลักษณะของกลุ่มตาดอก อาจจะเปลี่ยนเป็นในลักษณะแหลม เป็นแขนง นั่นหมายความว่าด้วยเหตุผล สำคัญคือความสมดุลของฮอร์โมนภายในต้น เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คืออาจจะเกิดจากการให้น้ำเกิดจากสภาวะฝนตกและก็ไปกระตุกให้ไนโตรเจน มีปริมาณที่สูงขึ้นจาก คำสั่ง คือดึงไนโตรเจนขึ้นมา ก็จะทำให้ระดับฮอร์โมน GA หรือ gibberellic acid และก็สั่งการให้กลายเป็นเปลี่ยนตาดอกเป็นแขนงได้ นี่คือเหตุผลจาก การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนภายในต้น ก็คือระดับฮอร์โมน GA หรือ gibberellic acid นั้นสูงขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้สิ่งที่เราจะไปปรับสมดุลก็คือการที่เราจะควบคุมปริมาณน้ำการสร้างระดับความเครียดการเติมพลังงาน ในขณะเดียวกัน เมื่อเกิดอาการฝ่อแห้งดังในภาพ การแข่งขันการเจริญเติบโตก็จะเกิดขึ้น และในการแข่งขันการเจริญเติบโตเหล่านี้ เราจะเห็นว่าในตำแหน่งตรงนี้เนี่ยมีดอกถึง3รุ่นนะครับมะเขือพวงอ่อน แล้วก็เหยียดตีนหนูและก็ ที่ผ่านไปที่เราเห็นอาการฝ่อแห้งก็คือไข่พาตาปู ด้วยเหตุ ที่เรามองไปในตำแหน่งตรงนี้คือเกิดการแข่งขันซึ่งกันและกัน และเมื่อเกิดการแข่งขันซึ่งกันและกันสิ่งที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือได้คือการเติมพลังงาน พลังงานเหล่านี้จะเป็นส่วนสำคัญที่ สามารถที่จะนำไปใช้ได้อย่างรวดเร็วก็จะเป็นในกลุ่มของพลังงานทางด่วน อย่างเช่นน้ำตาลทางด่วนหรือ amino acid ในขณะเดียวกันสิ่งที่เราจะไปช่วยให้เกิดการเจริญเติบโตได้ดีก็คือกลุ่มของสารสกัดจากสาหร่ายและพลังงานในรูปของกรดอะมิโนที่เราจะพ่นไปในตำแหน่งที่ดอก ในกรณีฝ่อแห้ง เป็นการเติมพลังงานและการกระตุ้นการทำงานของดอกในบางขณะเกิดสภาวะอากาศหนาวเย็นเกิดการชะงักการเจริญเติบโต ปัจจัยในกลุ่มต่อมาที่เราจะต้องนำเข้าไปช่วยในการเพิ่มปริมาณเซลล์ลดความเครียดก็คืออะโทนิก นี่คือปัจจัยในกลุ่มสำคัญและ ถ้าในกรณีที่พี่น้องเกษตรกรพบอาการหลุดร่วง เราก็จะต้องเติมในส่วนของแคลเซียม ซึ่งเป็นแคลเซียมที่มีอัตราความเข้มข้น ในระดับสูง 3-40% โดยมีปุ๋ยยูเรีย 4600 เป็นตัวนำสรุปครับ ในกรณีดอกฝ่อแห้งคือขาดพลังงานขาดการสมดุลกรณีดอกร่วงเกิดการแข่งขันซึ่งกันและกันบางครั้งอาจจะเกิดในตำแหน่งเดียวกันหรือในต้นเดียวกัน อย่างการในภาพเราจะเห็นว่ามีดอกฝ่อแห้งส่วนหนึ่งและดอกร่วงอีกส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้น ปัจจัยที่เราจะนำมาใช้ ก็จะเป็นปัจจัยในกลุ่มที่ไปหยุดการหลุดร่วงก็คือมีปุ๋ยยูเรีย 4600 มีแคลเซียมในลักษณะของแคลเซียมเข้มข้น อย่างเช่นกรณีโมฟรุตโมโนแคลหรือโฟมแวคแคลเซียมโบรอน 400 หรือแคลเซียมต่างๆอันนี้จะทำให้ขั้วเหนียวตัวต่อมาที่จะช่วยก็คือในเรื่องของ อะโทนิก ซึ่งจะไปกระตุ้นเซลล์ พลังงานที่เราจะนำมาใช้เสริมก็จะเป็นในกรดของ amino acid อย่างเช่นอะมิโนที่มีความเข้มข้นอะมิโนซาน100อามานี่หรือไซฟามิน BK อะมิโนแทรก นี่คือตัวอย่าง เรานำมาใช้ร่วมกันเป็นการใช้ปัจจัย ครั้งเดียวในการลดการหลุดร่วงและในการทำให้ดอกเหล่านี้มีความสมบูรณ์กลับมา นี่คือสิ่งที่อยากจะนำเรียนแต่ สิ่งสำคัญ ที่เราจะต้องทำการเรียนรู้และทำความเข้าใจคือ ในสภาวะการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ พี่น้องเกษตรกรจะต้องสร้างสมดุลคือปริมาณน้ำภายในต้นให้ สม่ำเสมอ อาการฝ่อแห้ง ก็อาจจะเกิดจากการขาดน้ำได้ อาการหลุดร่วงของผลก็เกิดจากการสั่งการคือความเครียดความเครียดเหล่านั้นก็เกิดจากกรณีที่เราอาจจะมีการบังคับน้ำมากเกินไปหรือการจัดการน้ำแบบไม่เป็น ระบบคือ ให้มากอดน้ำแล้วมาให้มากมันก็เกิดอาการสะดุ้งน้ำคือเกิดการขาดแคลเซียมได้เช่นเดียวกันฉะนั้น สรุปก็คือไม่ว่าจะเป็นดอกฝ่อแห้งหรืออาการดอกร่วง ปัจจัยหลักที่หนึ่งคือเรื่องของการบริหารจัดการน้ำให้มีความชื้นสม่ำเสมอโดยเฉพาะความชื้นของน้ำภายในต้น เราจะไม่ปล่อยให้ใบของทุเรียน ในสภาพต้นที่ออกดอกมีอาการสลด ประการตัวที่สองเราก็จะเติมปัจจัยในส่วนของช่วยให้ขั้วเหนียว นั่นก็คือปุ๋ยยูเรียแคลเซียมในอัตราเข้มข้น ในกลุ่มของอะโทนิก ปัจจัยต่อมาตัวที่3ก็คือเรื่องของการบำรุงก็จะเป็นในเรื่องของสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในรูปของกรดอะมิโน นี่คือปัจจัยที่เราจะใช้เพื่อลดความเสียหายจาก กรณีดอกฝ่อแห้ง และดอกหลุดร่วง ผมอยากจะย้ำภาพสุดท้ายให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นว่าในระบบของการเจริญเติบโตพลังงานที่จะทำให้ดอกเจริญเติบโตได้ดีต้องมาจากใบเพราะฉะนั้นคุณภาพของใบ จึงเป็นใบหลักโครงสร้างที่สำคัญ ย้ำว่าในสภาวะเมื่อดอกทุเรียนออกมาแล้ว ใบจะต้องไม่แสดงอาการสลดหรืออาการขาดน้ำนี่คือหลักสำคัญ ส่วนปัจจัยที่เราจะมาพ่นบำรุงใบ ก็จะเป็นปัจจัยชุดสะสมที่จะทำให้ใบเคลื่อนย้ายพลังงานจากยอดลงสู่ท้องกิ่ง เพื่อไปบำรุงดอก ให้เขาเจริญเติบโตเป็นปกติ